โซเชียลมีเดียส่งผลต่ออารมณ์ของเราอย่างไร บางทีเราอาจไม่รู้ตัว แต่โซเชียลมีเดียส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรามากกว่าที่คิด โดยผลกระทบของโซเชียลมีเดียมีดังนี้ หนึ่ง เกิดภาวะ FOMO หรือรู้สึกว่าตนเองพลาดอะไรบางอย่างเมื่อลงโซเชียลแล้วไม่เป็นที่สนใจ สอง เกิดภาวะการเปรียบเทียบทางสังคม หรือเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่าในตนเอง รู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอ สาม กระตุ้นอารมณ์ทางลบเช่น ความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า สำหรับการใช้โซเชียลมีเดีย เรามีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ หนึ่ง จำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียให้ไม่เกินวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สอง เลือกติดตามเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจและไม่ทำให้เครียด สาม ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ อย่าลืมว่าโลกออนไลน์ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี